สวัสดีค่ะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านค่ะ อาจารย์ต้นสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีนะคะได้ไปตรงโน้นนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ สองปีแล้วนะคะที่เราจะต้องมารำลึกถึงความสูญเสียความเจ็บปวดณที่แห่งนี้ แต่ว่าความเจ็บปวดของเรายังไม่ยุติ นะคะ วีรชนนั้นนะคะได้สูญเสียชีวิตไปมากมาย ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขามีความกล้าหาญไม่น้อยไปกว่าผู้ที่สูญเสียชีวิต นั่นก็คือผู้ที่ยืนหยัดยืนยันอยู่ในที่ชุมนุมพร้อมกับพวกเราจนถึงกับถูกกวาดต้อน ไปอยู่ในเรือนจำมีมากมายเหลือเกินค่ะพี่น้องพวกเราลืมเขาหรือเปล่า ยังมีพี่น้องถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำอีกมากมายลืมเขาไหม เราจะทอดทิ้งเขาไหม เราจะต้องเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองในทันที อย่าลืมนะคะว่าเรายังมีพี่น้องที่ถูกจับกุมคุมขังอีกมากมายวันนี้พวกเรามาเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองนะคะสองปีแล้วสั้นๆนะคะเดี๋ยวให้คุณไม้หนึ่งอ่านบทกวีขอเรียนเชิญค่ะ
នៅកន្លែងនឹងមានប្រជាជនបានស្លាប់ ณที่นี้มีประชาชนได้ตกตาย ขบวนการอดยุติธรรมจับเยิงจูนเตอกุก ขบวนการอยุติธรรมจับพวกเราไปขังคุก บาตรอกาสังคมสงเงียมสงัดสุขหากต้องการให้สังคมนี้สันติสุข เบิกทเวียกุก อ้อยบังปะโอนระบบเยิงตลบวินเปิดประตูคุกให้พี่น้องของเรากลับมา ขอคารวะ ผู้วายชน ขอยกย่องพี่น้องการอาสาทุกท่านด้วยความเคารพว่าพวกท่านผ่านมาได้อย่างสมเกียรติยศและศักดิ์ศรี ทุกทุกด่าน ต้านยันเช้าจนรุ่ง เขาปิดกรุง ล้อมเป็นทุ่งสังหาร กาดอาสา อุทิศชีพป้องภัยพาน โถมหัวใจ อภิบาลประชาชน กาดอาสาโถมชีวิตป้องภัยพานพวกเขาอภิบาลคนเสื้อแดง พี่น้องกาดอาสา พวกท่านจงจำไว้ณเวลานี้ คือวันเวลา ที่จะเรียกคืนเกียรติยศและศักดิ์ศรีให้ท่าน และจะต้องเรียกคืนเสรีภาพให้ท่านจะต้องปลดปล่อยตัวท่านออกมาจากที่คุมขัง เพราะพวกเรา ได้ผ่านการทุ่มเท เพราะพวกเรา ได้ผ่านการอุทิศอุทิศชีวิต เพราะพวกเรา พลีชีพนี้เพื่อคนเสื้อแดง ผ่านคืนวัน วันวาด ราชดำริ ผ่านสันติ วิธีทาสราชประสงค์ ผ่านสารแดง ที่ยังเด่นดำรง ผ่านสวนลุม เลิกลุ่มหลงดงคนดี เลิกลุ่มหลงดงคนดี ผ่านเพลินจิต มิตรต้านยันวิทยุ ผ่านประตูน้ำ เกือบเป็นประตูผี ผ่านประตูน้ำเกือบเป็นประตูผี ผ่านรางน้ำกลางวงล้อมเขาอ้อมตี ผ่านบทขยี้ไปจนถึง เหลี่ยมดินแดง ผ่านคลองเตย บ่อนไก่ คนใจสู้ เผายางรถ พรางศัตรู หลั่งเลือดแห้ง เหมือนเป็ดไก่ หมูหมามันฆ่าแกง ไม้ไผ่พุ่งแทงไม่ถึงเทพซาตาน วัดปทุม วัดปทุมคุ้มเป็นอภัยเขต พุทธสังเวช ไม่พ้นกระสุนสังหาร ผู้สั่งฆ่า ช่างต่ำช้าช่างสามาน ธรรมสถานร่ำร้องก้องระงมปืน เสียหลายศพ เราจึงได้ รู้เดียงสา เสียหลายปี ผ่านมากว่าจะตื่น เสียศรัทธาโสมม เมื่อหวานซื่น ที่สุดเรา พร้อมกันยืนกล้าเป็นตาย เลือดเคยหลั่ง แห้งกรัง เปียกหยดน้ำตา เราพบหน้า ไม่ใช่เพื่อร้องไห้ เรามารวม กันเพื่อ หลอมดวงใจ สร้างฟ้าใหม่ ด้วยมหาชน คนเสื้อแดง
พี่น้องคะ พี่น้องคะ เรา คงไม่ลืมนะคะราชประสงค์ที่นี่มีคนตายแต่สองปีผ่านไปแล้วเรายังเอาฆาตกรมาลงโทษไม่ได้ จะปรองดองก็ได้คนผิดต้องติดคุกผู้บริสุทธิ์ต้องถูกปล่อยตัว ที่นี่มีนักโทษการเมืองที่นี่มีนักโทษการเมืองพร้อมกันค่ะที่นี่มีนักโทษการเมือง ปทุมวัน
มีนักโทษการเมือง
ราชประสงค์ ราชประโดราชดำริ ประตูน้ำ ปทุมวัน อังรีดูนัง ชิดลม เพลินจิต ศาลากลางอุบล ศาลากลางอุดร ศาลากลางมุกดาหาร ศาลากลางมหาสารคาม ศาลากลางขอนแก่น ศาลากลางเชียงใหม่ ทุกทุกที่มีนักโทษการเมืองวิงวอนรัฐบาลนะคะเอาพวกเราออกจากคุกเอาพวกเราออกจากคุกปล่อยนักโทษการเมือง คืนความยุติธรรมให้กับคนตาย คืนอิสรภาพให้กับคนเป็น เชิญอาจารย์ตุ้มค่ะ
พี่น้องคะ เราถูกกระชับเวลามากนะคะ เหมือนถูกกระชับพื้นที่นะ ตอนนี้กำลังถูกกระชับเวลานะคะ แต่เรายังไม่จบค่ะ เราขอร้องเพลงของพวกเรานะคะ คนที่ร้องเป็นร้องเพลงค่ะ ความไม่เป็นธรรมค่ะ ช่วยกันร้องค่ะ ปล่อยนักโทษการเมืองค่ะ ความเป็นธรรม
เป็น
จะ
เมื่อไม่เป็นธรรม สังคม
ค่ะในขณะที่คุณผู้ชมได้ฟังเราทั้งสองคนรายงานสด